ทำนายของชาวลัคนาราศีกันนะชีวิตมันก็จะดีขึ้น
ครับ
นะอาจารย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะแต่ว่าภายภาคหน้าจะดีขึ้นแค่ว่ามีช่วงจังหวะนี้
ช่วงนี้ก็ต้องอดทนหน่อย
ที่มันอาจจะลำบากนิดนึงนะคะแต่ยังมีโชคดีนะกันยังมีโชคมีลาภแบบ
ครับ
ฟลุกๆนะคะด้วยความเก่งความฉลาดของกันอาจจะมีโชคฟลุกๆอย่างเช่นบางคนเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นอะไรไว้อย่างเงี้ยบางทีคือแบบ
ครับ
มันฟลุกไงอยู่ดีๆโป๊ะก็ยังมีเงินก้อนเข้ามา
อืม
บางคนนะบางคนอาจจะฟลุกแล้วมีเงินก้อนหมดหนี้หมดสินหรืออะไรได้เลยเพราะว่าคุณได้เศียรปู่ทศกัณฐ์นี่มีโอกาสนะไม่ใช่ว่าเลวร้ายอย่างเดียวนะไม่ใช่ฟังมาแล้วแบบโอ๊ยเศร้าจังเลยอาจารย์หดหู่อะไรเงี้ยไม่ใช่คือเรื่องดียังมี
ครับ ครับ
นะมีฟลุกอาจจะได้เงินก้อนจาก การเสี่ยงเข้ามาหรือว่าคุณแบบมีเงินค้างเงินตกเบิกทำงานเจ้านายยังไม่จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ยังมีเงินเข้ามานะคะหรือว่าทรัพย์สมบัติที่คุณมีก็แปลเป็นเงินก้อนได้นี่คือเป็นเงินก้อนก้อนใหญ่เลยนะ